สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำลาบเป็ด ทำยังไงไม่ให้ลาบเป็ดมีกลิ่นคาว และรสชาติออกมาอร่อยนะคะ ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจียวหอมค่ะ หอมเราจะหั่นอยู่ที่ 10-15 หัวนะคะ นำมาเจียวให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ให้ใช้ไฟอ่อนค่ะ พอเราเจียวมาได้สักพักแล้วนะคะ หอมเจียวเราก็ได้เหลืองกรอบแล้วนะคะ ตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะไม่ต้องเอาน้ำมันหอมเจียวทิ้งค่ะนำเนื้อเป็ด 2 กิโลกรัมนะคะ มาลวนกับน้ำมันหอมเจียวเลยนะคะ เนื้อเป็ดนี้นะคะครัวอร่อยจังก็ได้สับพอหยาบนะคะ ไม่ได้สับละเอียดมากจนเกินไปค่ะ ลวนไปเรื่อยๆ จนเนื้อเป็ดเขาสุกดีนะคะ พอเราลวนเนื้อเป็ดมาจนสุกแล้วนะคะ ให้พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปรอค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาทอดหนังเป็ดค่ะ ให้ใช้ไฟกลางนำหนังเป็ด 1 กิโลกรัมนะคะ มาใส่ลงทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ พอทอดหนังเป็ดจนกรอบแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้นำพริกแห้ง 10 เม็ดใส่ลงไป แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ส่วนใบมะกรูดฉีกกับพริกแห้งนะคะ ก็ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกรอบดีนะคะ แล้วก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ พอเราเตรียมเครื่องทุกอย่างครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปรุงกันค่ะ ใส่เกลือป่น 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำปลาตามลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ข่าคั่วหั่นเต๋า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยค่ะ น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หัวกระเทียมดองหั่นค่ะ พริกผง 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ข้าวคั่วตามลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ส่วนเรื่องรสชาติค่ะ ทุกคนกินไม่เหมือนกันนะคะ สามารถปรุงเพิ่ม หรือว่าใครกินรสชาติแบบไหน ใส่เพิ่มเติมเครื่องปรุงได้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ครัวอร่อยจังจะชิมรสชาตินะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้ใส่ผักชีฝรั่งหั่นซอยค่ะ ตามด้วยต้นหอมหั่นซอยนะคะ หอมแดงหั่นนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยนะคะ ลาบเป็ดสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปทำตามได้เลยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว รสชาติออกมาอร่อยกลมกล่อมพอดีเลยนะคะ หรือว่าจะนำสูตรนี้นะคะ ไปสร้างอาชีพให้กับตัวเองก็ยังได้เลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดทอดและก็พริกทอดนะคะ หนังเป็ดทอดค่ะ ตามด้วยหอมเจียวทอดนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ